อำเภอเมืองจันทบุรีและสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจันทบุรีได้ร่วมตั้งด่านตรวจรถจำหน่ายทุเรียนสร้างมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพฤดูการผลิตปี 2557 ค่ะ ช่วงเย็นวันนี้ที่บริเวณสี่แยกปากแซงสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจันทบุรีและอำเภอเมืองจันทบุรีได้จัดกิจกรรมตั้งด่านรถจำหน่ายทุเรียนสร้างมาตรการตรวจป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพฤดูการผลิตปี 2557 โดยมีนายโสพลเนื่องจำนงนายอำเภอเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยเกษตรอำเภอนักวิชาการเกษตรเจ้าหน้าที่ชุดแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่ออกตรวจสอบคุณภาพทุเรียนที่ตลาดปากแซงที่เกษตรกรได้นำผลผลิตออกมาจำหน่ายในช่วงเย็น เจ้าหน้าที่ได้สุ่มตรวจทุเรียนและได้แจกเอกสารให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีมีมาตรการควบคุมป้องกันทุเรียนอ่อนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดที่ครอบคลุมทั้งท้องถิ่นท้องที่ร่วมมือกันดูแลเฝ้าระวังและให้ความรู้เกษตรกรอย่างเต็มที่ขณะที่ความต้องการของตลาดปีนี้มีมากขึ้นซึ่งจะส่งผลดีต่อรายได้เกษตรกรทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรไม่ต้องด่วนตัดทุเรียนหากยังไม่ได้คุณภาพเพื่อเกษตรกรจะได้รักษาคุณภาพสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ในการตั้งด่านวันนี้อย่างน้อยๆถ้าเราได้พบเนี่ยมันก็ดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งมีโทษจำคุกเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่อย่างอื่นเนี่ยก็เป็นการประชาสัมพันธ์ ให้เขาส่งต่อตอนนี้เขามีมาตรการอย่างนี้ ผมเชื่อว่ามาตรการตรงนี้ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ มันเป็นผลดีกับคนเมืองจันทร์ทั้งหมดแหละครับ รวมทั้งผู้บริโภคด้วย